อืม เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง นะครับ อืม พี่น้อง ถือฝน นะครับ นี่ ปลาโอ้โห ว้าว คุณนะ ปฏิตู อืม นี่พี่น้อง ได้อยู่ก็ได้อยู่ อืมนี่เป็นไดพี่น้องเนี่ย โอ้ยเจะเบิงเจะเบิงปลาแตกปลาแตกนี่ นี่บ่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้ยหมูเจ้าเบิง อืม พี่บ้าได้เฮ็ด พี่บ้าได้เฮ็ด สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาไต่เฮ็ดไต่เฮ็ดมาไต่เฮ็ดพี่น้องนี่มาไต่เฮ็ดเบิงหมู่เจ้าว่าข่อยสิหมานบ่พี่น้องอืม มาไต่เฮ็ดน้ำเพิ่นข้าได้แกงข้าได้แกงโอ้ยเบิ่ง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 คุณ อืมปลา เบิ่งปลาเด้อ อืมโอ้ใหญ่แมงมุม นะครับเอาพาไปชมบรรยากาศพี่น้อง มันบ่ค่อยเห็นปานใดอืม ก็มาประมาณตีห้าตีห้ากว่าๆนั่นล่ะเอ้าเดี๋ยวพาไปชมพาไปชมพี่น้อง มาบ้านนี่พี่น้อง อืม มาไต่เฮ็ด นะ สิมีไห้บ่พี่น้องเฮ็ดก็ได้ อืม มีไห้ก็สิดีนะครับปลาก็หกๆอยู่เด้พี่น้องอืม ย่างเบิ่งฟอกเบิ่งเฟยกันเด้อก่อนเข้าไปก็ได้อืม เอา คามีพี่น้องคามันมี อืม นะครับน้ำฟอกน้ำเฟื่อยก็เบิ่งดีๆ อืม ไต่เฮ็ดไต่เฮ็ดพี่น้องไต่เฮ็ด อืม นะครับ เอา ปลาก็หกหก อืม ฮะ แต่มีบ่ อืม อ๋ออิหยังละบาดนี้ อิหยังละบาดนี้ มาดิพี่น้อง มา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  นี่เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน นี่พี่น้อง เห็นบ่ ปฏิทูตุมุติมิเลย อืม อืมพี่น้อง อืม เต็มเลยบ่บาดนี้ วัน อืมอืม วันน่ะ เป็นไงพี่น้องมามามาเก็บมาเก็บ เกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้ว อืม มา มาเก็บมาเก็บเลยค่ะ โอ้ กะทิไฟกะทิซองจังหน่อยเด้อพี่น้อง โฟกัสบ่ กล้องก็ได้โอ้ย อืม เป็นได อืมเก็บก่อนเก็บก่อน นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ อืม อืม เห็ด นี่ นะครับนี่ ได้แล้วหมู่หนึ่ง ตัวสิพอที่พี่น้อง นะครับ บ่โฟกัสที่พี่น้องกล้องก็ได้เพิ่งได้เด้อพี่น้องหมู่น้อยๆหมู่น้อยๆนี่ละ นี่ ในหมู่หนึ่งซ้ำนี่ละ อืม เอาเดี๋ยวไปหาต่อพี่น้องเดี๋ยวไปหาต่อ นี่ อืม อุ้ยเอาไป สิมีบ่เห็ดเนาะอุ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่เด้นี่เด้ อืม นี่ นี่นะพี่น้อง เห็ดเห็ด นะครับ เห็ดเห็ดนะครับนี่พี่น้องนี่ นะครับ นี่ เก็บเลยเก็บเลยมันสิบ่ทันเพิ่น นะครับ นี่ โอ้ไม่ไม่ก็ได้ พี่น้อง อืม เป็นไง นี่เลย โอ้ยยังมันงาม ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ เป็นไง นะครับ เห็ดนะครับเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง อืม เห็ดผึ้งหวานปุ่นดอกหนึ่ง อืม โอ้ยยุง ครับ ว้าว เด้พี่น้อง โอ้โหนะครับเกิดกำลังจะแกงพี่น้องไป เห็นปะ น้อง มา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 เกี่ยงเลยเด้อพี่น้อง โอ้ อืม เห็นปะ สวัสดี <laughs> มีบ่สวัสดี พี่น้องนี่
ที่ไร
เนี่ยตีผึ่งขมเอ้ยผึ่งหวาน
โอ้
พี่น้อง
มาไข่
ผู้เดียว
ถึงผมขาลาย
อยู่มุงนี่บักโดนเลยเนี่ยถ่ายคลิปไปน้ำ เห็นดูครับ มันอยู่เป็นหมู่เลยเนาะ
เอาอยู่ไหม บ่แถวนี้แหละ
ไปครับ
เฮ็ด
เห็ดปวก
บวกก็เฮ็ดอันแนวนี่
อืม เขามาหายายตาลว่าตะบาดออกไปแล้ว นี่ นี่นี่ โอ้ ครับพุ่นนะ อืม อืม นี่ อืม พุ่นนะ ปฏิตู อืม เป็นไง เตตาเตตา นี่พี่น้อง ได้อยู่ก็ได้อยู่ อืม โอ้ยจนเกลี้ยง พี่น้อง พอได้อยู่ นะครับเกลี้ยงแล้ว นี่ ไปหาต่อหาต่อ นี่ โอ้ย นี่ เห็นไหมนี่ โอ้ย ขึ้นยังสี่เลยพี่น้อง โอ้ยเห็นบ่นี่ นี่ มาเบิ่งใกล้ๆมา มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่พี่น้องนี่ โอ้ยหักจ้อย นี่นี่มันเก็บให้เบิ่ง นี่นะ อืม นี่โอ้ย พี่น้อง ตำหนาผมปุ่นอ่ะ โอ้ยนี่นี่ นะครับนี่ครับ เตตา นะครับเห็ด โอ้ย ยังติดไปใหม่ด้วยพี่น้องปุ่นอ่ะ อืม พอได้แกง เป็นไดหมานพี่น้อง เนี่ย ว้า เอา พี่น้อง นี่หมานบ่ โจว่าหมานบ่ทำนี่ เป็นไดพี่น้องโอ้ยป่าแก้งพี่น้องจนแก้ง ค่อยละ ย่างมาในป่าละ ว่าสิเศร้ามาแห้งมีแห้งมุงนี่ละ อืม เอามุงนี่ละเป็นมุงเศร้ามีแห้ง อืม เศร้ามีแห้งกับตาเห็ด โอ้ย โอ้ย อืมพี่น้อง มาเก็บเห็ด นะครับเก็บเห็ดกัน ปลาบุคุณพี่น้องปลาบุคุณ ย่างย่ำขึ้นก็จะหมุนปลาหมุนดงไปอืมไข่ตัวใดซ้ำนี่ เนาะไข่ตัวใดซ้ำเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยมันสุดยอดแล้วอีหลีดิ นี่เป็นไดพี่น้องเนี่ย โอ้ยเจะเบิงเจะเบิงปลาแตกปลาแตกนี่ นี่นี่นี่ เห็นบ่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้ยหมูเจ้าเบิง อืม พี่บ้าได้เห็ด พี่บ้าได้เห็ดอืม เห็ดเผิ่งหวานเด้พี่น้อง โอ้ยกินหอดต่อเมียอยู่บ้านเด้บัดนี้อืม จังไดเพิ่นสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะเอามาหาเห็ดมาตั้งแต่ตีสี่กว่าพี่น้องตีสี่กว่านี่มาได้เห็ดเห็นบ่ เนี่ย โอ้ยฝนก็ตกตก คิดว่าสิอั่นสะเพิ่นออกแล้วมันบ่สะเด้พี่น้องเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งมันบ่สะนะครับเนี่ย นี่ให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งอืม นี่แหละกลับมาบ้านก็อยากมีวิถีชีวิตแนวนี้ล่ะพี่น้องเอาแบบนี้ล่ะไม่พี่น้องได้เบิ่งก็ฝากกดติดตามนำนี่เด้อถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนำแน่ นี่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  เพีย มึงเจ้าเบิ่งแน่เนี่ย เห็ด เผิ่งหวาน อืมอืมเอาถ้าไผอยากมากับพิกัดโคราชเด้อพี่น้องพิกัดโคราชเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะไปหาอีกวันเดี๋ยวมันบ่ทันเพิ่นไป มาพ้ออีกแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ดน่ะ อยู่จังซี่เด้พี่น้อง นี่ นะครับ เนี่ย อืม เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่ง นะครับ อืม พี่น้อง โอ้ยอันนี้ก็เฒ่าแล้วพี่น้อง อืม ถือฝน นะครับ นี่ ปลาโอ้โห พี่น้อง เทตาเทตา เทตาก่อน เดี๋ยวบัวเห็นหน้านะครับนี่ นะครับเทตา โอ้ย มันภูมิใจคักเด้ป่านนี้เออ นะครับ ไปไปต่อ มาขออีกแล้วพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่ อยู่จังซี่แล้วนี่ นู่น อืม พุ่นน่ะ พุ่น พุ่นเห็นบ่ซองเบิ่ง พุ่น พุ่นน่ะ พุ่น เห็นบ่พี่น้อง ป๊าดพุ่นน่ะ พุ่น เห็นบ่ อืมอืม พุ่น นั่งลงนี่เต็มพี่น้องเนี่ย อืม นะครับ มามาเดี๋ยวไปเก็บ รถบาท มาพี่น้องมา อืม ต้องยังมากมาย ว้า อืม อืม ว้าบ เอาเก็บเอาเก็บ อืมพี่น้อง โอ้ยหลายคักเด้ อืม เพีย ที่เห็นแวบๆอืม โอ้หลายอีหลีเด้พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่เจ้าเห็นบ่เนี่ย เนี่ย โอ้ โอ้ยตายพี่น้อง เห็นบ่ อืม โอ้ย นี่นี่เดี๋ยวได้เก็บให้เบิ่ง อืม ป่วนพี่น้อง โอ้ยดอกไก่ก็มี นี่ นะครับ เนี่ย น้องเบิ่ง ป๊าด อืมอืม อืมนี่ อัปเดต โอ้ย เป็นไง โอ้ย ว้าว นี่แหละ เดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ นี่ นะครับ เห็ดเพิงเห็ดเพิง นะครับ เห็ดเพิง นี่ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย อืม นี่พี่น้องดอกงามๆนะครับมาตั้งแต่ดึกๆพี่น้อง มาตั้งแต่ดึกๆนะครับก็พอได้แกงนะครับพอได้แกงอยู่ โอ้ดีใจหลายอืม ดีใจหลายอีหลี นี่พี่น้อง โอ้ย พอสิฟ้อนออกจากป่าหมดเลยพี่น้อง เนาะ อืม ออกจากป่าแล้วพี่น้อง จากป่าแล้ว นะครับ นี่ก็ พอได้แกง นะครับพอได้แกงอยู่ อืม โอ้ยมาเถอะเศร้าๆพี่น้องนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาห่มจักหน่อยกัน ป่าข้างหลังเด้อพี่น้องพุ่น ป่าข้างหลัง อืม นี่ พอได้แกงอยู่เด้เนาะ เป็นไงพี่น้อง โอ้ยดีใจ หอม เดี๋ยวสิไปแกงกินพี่น้อง สิไปแกงสู่แม่ยายกิน กับอีหลานะครับ กินแต่ว่ากินฮอดเฒ่าแม่ทั้งยโสเด้เนาะอืม ฮอดเฒ่าแม่ทั้งยโสกินฮอด พวกพี่ป้าน้าอาเพิ่นทางไกลเนาะ นะครับ เป็นแต่เอาไปฝากเพิ่นนี่ อืมก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องได้ได้พ่อแกงครับได้พ่อแกง มุนป้ามุนดงไปนะครับนี่แหละครับก็เอาบรรยากาศถึงจะพี่น้อง นะครับมาฝากพี่น้องโอ้ยเห็ด ก็มีหมักเหลื่อม ว่าสิเก็บไป พาให้ลูกชายกินได้ที่กินเป็นบ่นะครับก็ก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้นำในเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ผู้บ่าวยโสนำเนี่ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้บ่าวยโสเด้อนะครับครับเอาเอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องกลับบ้านก่อนบัดนี้สวัสดีครับ